สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมานิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถหาอ่านนิยายเรื่องในไฟแค้นฉบับเต็มได้ที่เว็บไซต์ tanbolai.com โดย search หานามปากกาต้นอ้อ ท่านก็จะเจอกับนิยายทุกเรื่องของต้นอ้อ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟัง ตอนที่2คลิปหลุดจ้า ในนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น เสียงรถหน้าตาประหลาดประหลาดวิ่งผ่านมาควันขโมง ราวกับว่ารถขายไก่ย่าง ชุมพลรีบโบกรถคันนั้น แล้วรถคันนั้นก็จอดข้างทางทันที พี่พี่ช่วยไปส่งผมที่หมู่บ้านเอสหน่อยได้ไหมครับ ผมไม่ไปหรอกครับ ที่นั่นมีแต่บ้านคนรวยๆ กลัวว่ายามจะไล่ผมออกมา ผมให้ 5,000 ไม่ไปหรอกครับ 10,000 ขึ้นมาเลยครับ โถ นึกว่าจะแน่ ชุมพลรีบกระโดดขึ้นรถทันที เพราะอยากจะอาบน้ำจะแย่อยู่แล้ว เม ขึ้นมาสิเม รถอะไรก็ไม่รู้ เมไม่ไปหรอกค่ะ งั้นเธอก็ไม่ต้องไป อยู่ที่นี่แหละนะ ไปเลยพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเมไปด้วย เมไปด้วยก็ได้ เมขึ้นมานั่งข้างๆผม สภาพผมกับเธอตอนนี้ดูไม่ได้เลย กำจริงๆ เละเทะไปหมดทั้งตัว ผมให้พี่เขารีบบึงกลับบ้านทันที ขนาดยามหน้าหมู่บ้านยังจำผมไม่ได้ กำไหมล่ะครับ สีแดงสด ราวกับว่าโดนตีมาเลือดท่วมตัว บ้านของผมอยู่ท้ายซอย หลังซ้ายมือ นี่เงินครับพี่ ขอบคุณมากนะครับที่มาส่ง ผมยื่นเงินให้กับพี่คนขับรถ ไปกันเถอะเม ผมกดออดหน้าประตูรั้วรัวๆสักพัก แม่บ้านก็เปิดประตูออกมา ผมยืนฟึดฟัดอารมณ์เสียอยู่หน้าประตู ว้าย คุณชุมพล ทำไมถึงมีสภาพแบบนี้ล่ะคะ ช่วยล้างตัวให้ผมที ผมเดินเข้าไปในบ้าน พร้อมกับเม เห็นแม่นั่งหน้าเศร้าอยู่บนเก้าอี้ ก่อนจะปรับสีหน้ายิ้มแย้มให้กับผม แม่ แม่ครับ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เปล่าหรอกจ้า แล้วนี่ไปโดนใครแกล้งมาล่ะลูก นางเปลวครับแม่ หนูเปลว แล้วหนูเปลวจะทำอย่างนั้นทำไมล่ะลูก มันบ้า มันบ้าไปแล้วครับแม่ แม่ครับ แม่ช่วยชุมพลล้างตัวหน่อยนะครับ แม่หันไปสั่งแม่บ้าน สรุปวันนั้น ผมแสบผิวไปหมดเลย เพราะพวกแม่บ้านช่วยกันขัดสีออกจากตัวของผม ผมก็ต้องตัดเป็นทรง skinhead เมย์ก็เหมือนกัน สภาพดูไม่ได้เลย ผมละแค้น แค้นจริงๆ กับนางเปลวนรก เสียงไลน์ของผมดังขึ้นรัวๆ ผมกดดูเป็นคลิปที่ผมกำลังมีอะไรกับเมย์ในห้องน้ำ งานงอกแล้วไหมล่ะ นางเปลว นางเปลวนรกเล่นผมอีกแล้ว ครานี้ว่อนไปทั่วเน็ตเลย นางเปลว นางเปลวนรก ผมสบถออกมาดังๆอย่างโมโห และแล้วข่าวของชุมพลก็ไวยิ่งกว่าแสง ดังกลบข่าวของเปลวหมด และแล้วห้องน้ำนั้นก็กลายเป็นตำนานให้คนได้กล่าวขานกัน เปลวทำใจกับเรื่องราวต่างๆได้แล้ว แต่เรื่องความแค้นมันก็ต้องชำระแน่นอน เกลียดที่มันมีความสุขทั้งที่ตัวเราเองต้องทุกข์ใจแสนสาหัส จนอีกไม่กี่วันก็จะรับปริญญาอยู่แล้ว ดีใจและตื่นเต้นจังเลย นี่คือใบปริญญาใบแรก และใบที่สองใบที่สามก็จะต้องตามมาแน่นอน แม่คะน้าคงจะมีความสุข เปลวตั้งใจเอาไว้อย่างนั้น เมื่อเรียนจบจะไปเรียนต่อที่เมืองนอกเลย ขอพักเรื่องทุกข์ใจไว้ก่อน กลับมาแล้วค่อยมาชำระทีเดียว ตื่นเต้นไหมเปลว ตื่นเต้นสิ ตื่นเต้นมาก สินถามป๊ากับม้าแล้วนะ สินคงไม่ได้ไปเรียนต่อเมืองนอกกับเปลวหรอก ท่านให้ต่อที่ไทย ไม่เป็นไรหรอกนะ เราไปแค่ไม่กี่ปีเอง เห็นคลิปหรือยัง ใครถ่ายก็ไม่รู้ ชุมพลคงอายแทบแทรกแผ่นดินหนีเลยล่ะ แล้วสินคิดว่าใครถ่ายล่ะ เปลวดูดนมเย็นเข้าปากอย่างเอร็ดอร่อย ร้ายนักนะเรา วศินยีผมของเปลวเบาๆ พร้อมกับส่งยิ้มให้ เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราเรียนด้วยกัน วศินเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเลยก็ว่าได้ วศินไปห้องประชุมกันเถอะ วศินลุกขึ้นยืน ก่อนที่จะยื่นมือมา เปลววางมือลงบนมือของวศินแล้วลุกขึ้น เราสองคนทำแบบนี้เป็นประจำ เพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว มิตรภาพดีๆ ที่มีให้กันตลอด เพราะเขาคือเพื่อนสนิทที่สุดของเราในตอนนี้เลยก็ว่าได้ แหมมานั่งคุยหยอกล้อกัน ตามประสาผัวเมียใช่ไหมแพรว ใช่ ก็ธรรมดาแหละ ผัวกับเมีย แล้วแกสองคนมาเสือกอะไรด้วย ไปเถอะเปลว หนวกหู พวกสัมภเวสี วศินจับมือเปลวเดินออกมา เปลวก็ไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับเหมียวและแพรวหรอกนะ เพราะครั้งหนึ่งก็เคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่ถ้าวันไหนความอดทนมันสิ้นสุด ก็คงต้องจากกันบ้างสักวันละเปลวนั่งฟังอาจารย์พูดในห้องประชุมอย่างตั้งใจ ส่วนคนที่มาสายที่สุดก็คือชุมพล เขาเดินเข้ามานั่งใกล้ๆเปลว แหมทรงผมเท่ดีนะ เปลว ชุมพลกำหมัดแน่น พร้อมกับกัดฟันกรอดกรอดกรอด เหมือนกำลังจะระงับอารมณ์โกรธของตัวเอง ได้ข่าวว่าดัง ดังกว่าฉันเสียอีก เพราะแกไงล่ะ นางเปลวนรกเขาตวาดเสียงดังลั่น ทุกคนในห้องประชุมหันมามองเขาเป็นตาเดียวกัน ชุมพล ขอโทษครับอาจารย์ แหมข่าวคราวเยอะเหมือนกันนะเรา ป้องกันด้วยก็ดี เดี๋ยวเอดจะถามหา เปลวมองหน้าชุมพลก่อนที่จะเบ้ปากใส่ ชุมพลตวาดเสียงดังอีกครั้งใส่เธอ ออกไปเลยนะชุมพล อาจารย์ชี้นิ้วไปที่ประตู ตอนนี้อาจารย์โกรธมาก เพราะอาจารย์กำลังอธิบายขั้นตอนการรับปริญญาบัตร เขาลุกเดินออกไปทันที สมน้ำหน้า เปลวกนก ขอโทษค่ะอาจารย์ ตลอดหลายวันที่ผ่านมา เปลวพยายามกลั่นแกล้งผมมาตลอด ผมควรที่จะเป็นฝ่ายโกรธเธอมากกว่า ที่นอกใจผมไปมีคนอื่น ผมเกลียด เกลียดเปลวจริงๆ ตั้งแต่โดนปล่อยคลิปวันนั้น ผมเป็นคนดังในชั่วข้ามคืนเลย ไม่อยากจะออกไปไหน คนมองผมและซุบซิบนินทา บางคนด่าผมเสียหายหายอีกต่างหาก ผมไม่ไปมหาลัยถึง2 อาทิตย์ พอไปก็เจอกับเปลวกนก พูดแซะ พูดแขวะ ผมเลยยอมเธอจริงๆ เลิกกันไปก็ต่างคนต่างอยู่สิ แต่นี่อะไรทำยังกับว่าผมไปฆ่าแม่เขาตายอย่างนั้นแหละ ผมเดินออกมาข้างนอก ก่อนที่จะหยิบแมสมาปิดหน้า ยังอายเรื่องคลิปไม่หาย รับปริญญาก่อนเถอะ จะไม่มาที่นี่อีกเลย ตอนนี้ผมกับเปลวเกลียดกันสุดๆ อ้าว พล ทำไมมานั่งอยู่นี่ล่ะ โดนอาจารย์ไล่ออกมานะสิ ผมฟึดฟัดอย่างอารมณ์เสีย พีทเป็นพี่ชายฝาแฝดของแพรว เป็นเพื่อนสนิทของผมเอง เรียนด้วยกันมา แต่มันไปต่างประเทศ2 อาทิตย์ แล้วเรื่องคลิป รู้หรือยังว่าใครเป็นคนปล่อย ก็มีอยู่คนเดียวล่ะ ก็คือนางเปลวนรก ฉันละเกลียด เกลียดมันจริงๆ ฉันจะต้องเอาคืนมันแน่ๆ เปลวกนกแฟนแกน่ะเหรอ ฉันไม่อยากจะเชื่อ ไม่ใช่แฟนฉัน ฉันเลิกกับมันแล้ว ตอนนี้มันร้ายจะตาย เป็นไปได้ยังไง ผู้หญิงอ่อนโยนอ่อนแอ ขนาดนั้น จะร้ายได้ขนาดนี้ได้ยังไง มันไม่น่าเชื่อ เปลวกนก มันไม่มีอีกแล้วนะ ตอนนี้มันมีแต่เปลวนรกต่างหาก ผมกัดฟันกรอดๆ ยังโกรธเธอไม่หาย เพราะเธอทำผมแสบมาก โคตรเกลียด ไม่รู้เมื่อก่อน ผมไปหลงรักเธอได้ยังไง เจอกันที่ผับตอนเย็นนะ ไม่ วันนี้ฉันไม่ไป ขอโทษนะ ลืมไปว่าอดีตความรักหวานๆของแก มันอยู่ที่ผับนั่น ไปเถอะ วันนี้ฉันขอซ้อมรับปริญญาก่อน ผมเดินกลับเข้าไปในห้องประชุมอีกครั้งพร้อมกับพีท ผมเลือกนั่งริมสุด มองไปที่วสินกับเปลว คุยกันอย่างกระหนุงกระหนิง จับมือถือแขนกัน เปลวกนก เธอไม่หวงตัวเลย ทั้งสองคุยกันได้สักพัก ก่อนที่เปลวจะหันหน้ามามองผม แล้วทำปากเบ้ใส่ผม แล้วก็หันกลับไปคุยกันต่อ เปลวนรก เธอนี่มันร้าย ร้ายจริงๆ เจอกันวันรับปริญญานะคะทุกๆคน หลังจากที่อาจารย์พูดจบ ผมและพวกนักศึกษาก็ออกจากห้องประชุม ผมไม่อยากอยู่ที่มหาลัยนี้เลย ผมอยากกลับบ้านเต็มที เกลียดสายตาของทุกคนทางมหาลัยที่มองมายังผม ชุมพล จะกลับแล้วเหรอ อืม ใช่ คุยกับแพรวก่อนสิ มีอะไรว่ามาสิ พล เปิดใจรับใครเข้ามาหรือยัง แพรวลืมไปเลยเหรอ ว่าพลเพิ่งเลิกกับแฟนได้ไม่นาน ค่ะ แต่แพรวอยากรู้ ถ้าพลยังไม่มีใคร แพรวขออาสา รักษาแผลใจให้พลได้ไหม พลไม่มีแผลใจขอตัวนะ ตอนเย็นเจอกันที่ผับ แล้วเจอกัน ชุมพลเดินมาตรงที่ลานจอดรถ คนมุงดูรถผมเต็มไปหมด มันเกิดเรื่องอะไรบ้าขึ้นอีกแล้วเนี่ย ชุมพลรีบฝ่าฝูงคนที่มุงดูรถผม สภาพรถของผมโดนสเปรย์สีเขียนข้อความเต็มไปหมด ไอ้ทุเรศ คนสารเลว ฆาตกร และก็อีกหลายอย่าง โอ้ย นี่มันเกิดอะไรเนี่ย ฉันอยากจะบ้าตาย รถราคาแพงๆของผม ดูแทบไม่ได้เลยตอนนี้ อารมณ์กรุ่นโกรธของผมประทุขึ้นมา จะเป็นใครเสียไม่ได้ นอกจากนางเปลวนรก ผมรีบวิ่งตามหาเปลวทันที แล้วผมก็เห็นว่าเปลวกำลังเดินอยู่ที่หน้าตึก ผมรีบวิ่งเข้าไปและคว้าข้อมือของเปลวเอาไว้ ก่อนที่จะกระชากอย่างแรง เปลวทำแบบนี้ทำไม ทำไมถึงเอาสีไปพ่นรถของฉัน ผมตวาดเสียงดังจนคนแถวนั้นหันมามองผมเป็นตาเดียวกัน แต่ใครจะสนล่ะ ผมยิ่งเพิ่มแรงบีบที่ข้อมือของเปลวอย่างแรง จนเปลวทำหน้าเหยเกด้วยความเจ็บปวด แกมีหลักฐานไหมล่ะว่าฉันเป็นคนทำ ปล่อย ปล่อยฉันได้แล้ว แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถูกตัวฉันด้วยซ้ำ มากกว่านี้ฉันก็เคยทำมาแล้ว ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อย ไม่ปล่อยใช่ไหม โอ๊ย อะไรเนี่ย อะไรของแกเนี่ยไอ้เปลว ผมร้องเต้นร่าวๆราวกับเจ้าเข้า เมื่อโดนสเปรย์พริกไทยเข้าไป ผมรีบปล่อยมือของเปลวออกทันที สมน้ำหน้าคนสารเลว ผมได้ยินเสียงเปลวเดินออกไป แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ มันเจ็บ มันแสบไปหมด ตาของผมจะบอดไหมเนี่ย คราวหน้า คราวหน้า เธอโดนหนักแน่ นางเปลวนรก สุดท้ายก็เรียนจบและรับปริญญาเรียบร้อย ฉลองสิคะ รออะไรอยู่ ความเป็นเพื่อนระหว่างเปลวและวศินนั้นแน่นแฟ้นขึ้น ข่าวคราวก็ซาลงมาเรื่อยๆ เพราะข่าวของชุมพลกลบเกลื่อนหมดเรียบร้อย เปลวใช้ชีวิตแบบปกติอย่างคนทั่วไป แต่แผลเป็นในใจยังคงเหลืออยู่ ใครจ้างพวกแกมา ที่จริงพวกพี่ไม่จำเป็นต้องบอกก็ได้ แต่จะบอกน้องคนสวยก็แล้วกัน ใคร ผู้ชายที่ชื่อชุมพลไงล่ะ ภาพ เสียง คำพูด ยังคงจดจำได้หมดทุกอย่าง ความทรงจำอันเลวร้ายไม่เคยลืมหรอก ที่ไม่พูดไม่ได้แปลว่าลืม แต่ขอทำให้แม่คะน้าภูมิใจก่อนแล้วกัน ส่วนเรื่องแก้แค้น10 ปีก็ไม่สาย เปลวจะไปอังกฤษวันไหน วศินเอ่ยถามขึ้น พรุ่งนี้ตอนเย็นไปเลี้ยงฉลองกันไหม ถ้าไปผับ เปลวไม่ไปนะ เปลวลืมชุมพลไม่ได้หรือ จะลืมได้ยังไงล่ะ เขาทำเลวไว้กับเปลวมากมายขนาดนั้น เริ่มต้นใหม่กับวศินได้ไหม ให้สินได้ดูแลเปลว สินอยากดูแลเปลวให้ตลอด เรียนจบก่อนแล้วค่อยว่ากันนะสินวสินอาจจะได้มีโอกาสได้เจอใครดีๆกว่าเปลวเข้ามาในชีวิต เปลวอยากให้วสินดูใครเอาไว้บ้าง เปลว เปลวรู้ใช่ไหมว่าสินคิดกับเปลวมากกว่าเพื่อน รู้ แต่เปลวยังไม่พร้อมที่จะมีใครตอนนี้ แต่ถ้าวสินจะรอล่ะ รอเมื่อไหร่ที่เปลวพร้อมและเปิดใจ เปลวมองหน้าวสินเขาเป็นเพื่อนที่ดีกับเรามาตลอด คอยอยู่เคียงข้างและดูแลเรามา เรามีความรู้สึกดีๆให้ แต่มันก็ไม่ใช่ความรักในแบบชู้สาวอยู่ดี แต่เราก็ไม่อยากเสียเพื่อนดีๆแบบวสินไป ตอนเย็นเจอกันนะ ได้สิ เปลวเดินเข้าไปในบ้านหลังจากที่ส่งวสินเรียบร้อยแล้ว เราเดินเข้าไปกอดแม่คะน้าจากทางด้านหลัง รักแม่คะน้ามากที่สุดในโลกเลยค่ะ ปากหวานจริงนะ แม่คะทำไมแม่ถึงยังไม่แต่งงานคะ ก็แม่อยากดูแลหนูไปเรื่อยๆนี่จ๊ะ แม่มีความสุขดีจะตายแบบนี้ แม่คะน้าหยิบจานขนมยื่นมาให้กับเปลว เคยมีคนมาจีบแม่ไหมคะ มีสิลูก แต่แม่ยังไม่สนใจหรอก แม่คะ ลองเปิดใจคบใครสักคนสิคะ เปลวไปอยู่เมืองนอกหลายปี เดี๋ยวแม่จะเหงา แม่ก็คุยกับใครเป็นเพื่อนไปแล้วกันนะ ก็ได้จ้ะ ตอนเย็นนี้หนูจะไปฉลองนะแม่ อย่าดึกมากละลูก ค่ะ แม่ ภายในผับแห่งหนึ่ง เสียงแก้วกระทบกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนี้กำลังได้ที่ เปลวเปลี่ยนลุคตัวเองใหม่ กับกระโปรงสั้นเสมอหู เปรี้ยวเข็ดฟันเลยวันนี้ ผู้ชายมองกันตาแทบหลุดออกมาจากเบ้า แล้วไงล่ะ วันนี้ขอสักวันนะ สุดๆไปเลย เหมือนกับว่าเห็นเหมียวนั่งอยู่โต๊ะข้างๆ กับผู้ชายคนหนึ่ง หรือว่าเราตาฝาดไปก็ไม่รู้ วสินเราไปเต้นกันไหม เอาดิ เปลวลุกขึ้นไปเต้นสนุกสนานสุดๆ เต้นไปสักพัก ก็รู้สึกเหมือนว่ามีคนมาเต้นข้างๆ พอมองออกไปก็เจอกับชุมพล เต้นอยู่กับผู้หญิงนมโต เหมือนจะคิดแผนอะไรออก เปลวกับวสินก็เดินมานั่งที่โต๊ะ เปลวกระดกเหล้ารัวๆเข้าปาก นั่งมองชุมพลอย่างใจเย็น เดี๋ยวเปลวมานะวสิน วสินพูดกับเปลว แต่ตาของเขาจ้องมองไปที่อีกโต๊ะ ซึ่งโต๊ะนั้นเป็นโต๊ะที่เหมียวนั่งอยู่นั่นเอง เปลวเดินเข้าไปกอดแขนชุมพล พร้อมกับเอาหัวซบไหล่ของเขา แล้วเธอก็มองเยาะเย้ยผู้หญิงคนนั้น พลคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ ตาย พล ทำไมเธอไม่ได้บอกเขาหรอกหรือว่า ทำไมไม่บอกล่ะคะ ว่าเราเป็นอะไรกัน เมื่อคืนเรายังนอนด้วยกันอยู่เลยนะคะ ผู้หญิงคนนั้นกรีดออกมาเสียงดัง เปลวนรก ชุมพลตวาดเสียงดังลั่น ขอให้สนุกกับการแก้ตัวนะคะ พล บอกมานะ บอกมานะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร เหมย เหมยฟังพลก่อน มันไม่ใช่แบบที่เหมยคิดนะ และแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยกมือขึ้นตบชุมพลอย่างแรง สมน้ำหน้า เปลวเดินกลับมายังโต๊ะ เมื่อเห็นวศินยืนหันหลังให้อยู่ วศินกำลังทะเลาะอยู่กับเหมียว เอ๊ะ มีเรื่องอะไรกันเนี่ย แกก็ดีแต่กินของเหลือเดนคนอื่นนั่นแหละ ไอ้วศิน แล้วไงล่ะ ก็ฉันรักเปลว ทำไมต้องสนด้วยล่ะ เธอไม่ต้องมายุ่ง ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้ล่ะ ในเมื่อฉันเป็นเมียของเธอ เมีย เมียอย่างนั้นหรือ เรื่องอะไร นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น มีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกหรือ เปลวกำลังยืนงงอยู่ วศินกำมือแน่น คงจะโกรธเหมียวแน่นอน ฉันไม่เคยคิดเลยว่า แกจะเป็นเมียฉัน เปลว เปลวก็แค่เมียน้อย อ้าว อะไรเนี่ย อยู่ดีๆ ก็ให้ฉันกลายเป็นเมียน้อยเสียเฉยเลย กรรมจริงๆ นี่ละมั้ง คือเหตุผลที่เหมียวชอบพูดแขวะเราตลอดหรือเปล่านะ จบตอนที่2คลิปหลุดจ้า ในนิยายเสียงเรื่องในไฟแค้น อย่าลืมนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ